รถ เสียกลางทาง อากาศดีดี ลมวีวีอยู่ จะวันอาทิตย์ ร้อยน้ำลงมาเนี่ย บ่ตกกะไข่ละเนาะ มันสิตกอยู่นั่นแหล้ว มื้อแลงก็สิตกมื้อตอน5 โมงนี่ก็สิตกเด้ เพิ่นว่าวะ พยากรณ์อากาศ เดี๋ยวไปเบิ่งทางพุ่นกัน รถไข่แหนมรถเร็วเนาะ น้องฟังมันหวดมันลงมาหมดแล้วไหมฮะ ไปเบิ่งปูน ไปเบิ่งปูนหนองโอ้ยไปจินั่นอึ รถใหญ่ก็มาเถอะ รถซาเล้ง มันหักรถหมดแล้วก็สิงามแล้วเขาบัดนี้ ไปเบิ่งห้วยไปเบิ่งห้วยไปเบิ่งห้วย โอ้ยน้ำพอดีเลยบัดนี้โอ้ยเบิ่งแหน่ ขึ้นมาหมดพุ่นละรถเอาคือรถเร็วดีแท้เนาะ รถเร็วคืนเดียวคืนเดียวแต่เมื่อคืนตกอีกตอนตี 1กว่าๆบักแห้งเทิงลม รถใหญ่อีหลีตัวนี้ลงมา รถไถ รถอีแต๊ก รถอีแต๊กพุ่นน่ะเขางามคือหยังนี่ เอ้ยเขาจะมัน คือมึน <laughs> คือดีแท้ มึนพุ่นน่ะ โอ้ยเขาเขียวลุ่มๆบัดนี้เจ้า โอ้ย ห้วยก็รถหมดแล้วดีให้ไหมมื้อนั้นไหมฮะนี่ที่เขาเจ้าใส่อันสะดุ้งหม้องนี้ล่ะ หม้องนี้อะค่ะ ที่ได้หย่องๆลงไปนะ เนี่ย ตรงเพิ่นใส่สะดุ้ง เพิ่นนั่นย่อสะดุ้ง นี่ตรงนี้เลย เนี่ยค่ะตรงนี้ นี่ค่ะของกระยางมานี่ มันบ่มีหลุมเลยตอนนี้แหม บ่เห็นเนาะน้ำมันหลายมื้อนั้น นี่แหละค่ะโอ้น้ำหลาดมาเลยค่ะมื้อนั้น หมดแล้ว คันตกมาอีกมื้อนี้มีสิทธิ์ท่วมอีกหนึ่งสามรอบรอบสาม พู้นน่ะค่ะกำลังมาน้ำ พู้น อันนี้ห้วย ติดหนอง เขางามบัดนี้ งามงามงามเห็นไหม นั่นท่วมแบบนี้หมดเลยเป็นพืชหมดเลย พืชมาตรงนี้หมดเลย นี่แหละ หม้องที่เขามายืน ใส่ตลาดใส่อันนั่นใส่ ใส่ตรงใส่หยังอยู่ใส่ อยู่หันนั่นเนาะ เอาน้ำออกอีกจักหน่อย ไปขึ้นไปเฮา โอ้ยสวยสวย นึกว่ามันน้ำจะบ่ลด ดูชมนาชมนา ชมนาข้าวสวยสวย ทนให้ ข้าวทนอยู่เนาะ เป็นอะไรที่ทนมาก นาดำค่ะนาดำเอา นี่นาดำเอาเด้อพี่น้อง ปลาคือหลาย นาดำก็งามงาม ที่กันคือหน้าวาน สูง หน้าวานก็สวย บ้านที่ไว้เพื่อได้สามไหมคะ ซุ่มนี่เพื่อได้สามหน้าตะกร้า เป็นตะกร้า เพื่อสามเพื่อสาม